สำหรับผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิก 2024 นะครับที่เมืองลอดประเทศโปแลนด์นะครับ ซึ่งทีมชาติไทยของเรานะครับ พบกับทีมชาติเจ้าภาพนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์และก็น่ายินดีเป็นอย่างมากนะครับ โดยทีมชาติไทยของเรานะครับ เอาชนะทีมชาติโปแลนด์ไปได้ 3-2 เซตนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมนะครับได้ชมเกมก็จะบอกว่าทีมชาติไทยของเรานั้น ได้ใช้ลูกสูตรแล้วก็ความพยายามเป็นอย่างมากนะครับ ที่จะชนะทีมชาติโปแลนด์เพราะว่าทีมชาติโปแลนด์นั้น มีตัวบล็อกนะครับคาเนลุกที่สูงมากถึง 2 เมตรนะครับ แล้วก็ ตัวบีหลังนะครับก็คือสตีเซียกนะครับที่สูงมากกว่า 2 เมตรนะครับตบเหนือบล็อกทีมชาติไทยแต่ละลูกนั้น ก็ทำให้ได้แต้มนะครับเป็นอย่างง่ายดายนะครับ แต่ว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับ ทีมชาติไทยก็สามารถเอาชนะได้นะครับ โดยเฉพาะ อัชราพรคงยศนะครับ แล้วก็วิภาวีสีทองนะครับ ที่ ฟอร์มดีเป็นอย่างมาก แล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันนะครับ โดยเฉพาะลิฟของเรานะครับ สามารถ defend ตัวตบนะครับ ลูกตบของสตีเซียกได้นะครับทำให้ นักตบนะครับ ชาวโปแลนด์ก็หงุดหงิดแล้วก็ สติแตกนะครับ จนสุดท้ายทีมชาติไทยนะครับ ก็เอาชนะไปนะครับ เราไปฟังความคิดเห็นของชาวโลกกันนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ โอ้พระเจ้า ฉันภูมิใจในตัวเธอมากนะครับ ยินดีด้วยกับประเทศไทยนะครับ จากประเทศลาว ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ผู้ชมหยาบคายเกินไปทำไมพวกเขาจึงต้องโห่ พวกเขาสมควรได้รับความพ่ายแพ้นะครับ สุดยอดงานจากประเทศไทยจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ทะยานสูงไทย ทะยานสูงอาเซียน รักและภูมิใจมากมายจากฟิลิปปินส์นะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ลองนึกภาพการแพ้ให้กับคนที่ตัวเตี้ยกว่า คุณประมาณ 2-3 ฟุต ในกีฬาวอลเลย์บอล ถ้าเปลี่ยนความสูงไทยคงชนะแบบไม่ต้องเหนื่อยเลย พระเจ้าทำให้คนเอเชียเตี้ยเพื่อให้กีฬาส่วนใหญ่มีชีวิตชีวาและแข่งขันได้ รอชมไทยในโอลิมปิก 2024 ได้เลย ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ภูมิใจในความรักของทีมไทยจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เกมที่น่าตื่นเต้นทำงานอย่างหนักหน่วงนะครับ เพื่อเอาชนะเกมนี้มาเป็นอันดับที่ 1 เก่งจังเลยประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ยินดีด้วยประเทศไทยจากอเมริกา แมตช์อะไรจะขนาดนั้น ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ว้าวมหัศจรรย์ประเทศไทยเล่นได้ดีมาก ยินดีด้วย กับประเทศไทยกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งสำหรับโปแลนด์ ความรักจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นถัดไปนะครับ มาจากเกาหลีใต้นะครับ ว้าว คุณเอาชนะโปแลนด์ได้น่าทึ่งมาก ฉันหวังว่าประเทศของเราจะชนะอย่างน้อยหนึ่งเกมได้กลับบ้านได้ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ประเทศไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เนื่องจากใช้การโจมตีแบบผสมผสานแถวหน้าเป็นจำนวนมาก เป็นเรื่องดีและเป็นที่น่าประหลาดใจ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ วิภาวีทำให้ฉันนึกถึงอิชิกาวะ ดูไทยเล่นสนุกสนาน ไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาจะชนะเจ้าบ้านด้วยผู้สูง 2 เมตร จาก 2 เมตร รักษาโมเมนตัมนี้ไว้นะครับ ความคิดเห็นนี้ก็มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งอิชิกาวะมาอยู่นะครับ ก็มีความสูงประมาณ 173 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งใกล้เคียงกับวิภาวีสีทองของทีมชาติไทยนะครับ ที่มีความสูง 174 เซนติเมตรนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ การแสดงออกการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมของไทยของเรา พวกเขากลับมาอย่างแข็งแกร่งหลังจากเซตโกเกิลที่ 2 รักทีมนี้ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย พวกคุณสู้จนถึงที่สุด น่าทึ่งมาก รักจากตุรกี ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันมีความสุขมากสำหรับประเทศไทย ยินดีด้วยจากบราซิล ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ไทยเป็นทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ได้ ยินดีด้วย ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย คุณเป็นคนที่น่าทึ่งและทำได้ดีมาก เกมที่ชนะมากขึ้น เราสนับสนุนและรักพวกคุณจากฟิลิปปินส์เสมอ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉากจากเซตเตอร์ชาวไทยทำให้ฉันนึกถึงทอม นุสลาในตำนาน มันเป็นความสุขอย่างแท้จริงที่ได้เห็นพวกเขาเล่น ฉันเชียร์ประเทศไทยและแคนาดา ฉันอยากเห็นพวกเขาในโอลิมปิก รักพวกคุณทุกคนจากตุรกี ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันมาจากตุรกี ขอชื่นชมสาวไทย พวกเขาเห็นใจฉันและติดตามเกมของพวกเขาเสมอ พวกเขาเอาชนะหนึ่งในทีมยุโรป ซึ่งนับได้ว่าดีที่สุดร่วมกับอิตาลี เซอร์เบีย ตุรกี ยินดีด้วย สาวไทยเหล่านี้มีรอยยิ้มบนใบหน้า ไม่ยอมแพ้ และเล่นด้วยความกระตือรือร้น ผู้เล่นทุกคนเต็มใจที่จะทุ่มเทอย่างเต็มที่ และในวันนี้ก็แสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ความคิดเห็นถัดไปนะครับ รู้สึกยินดีเสมอที่ได้เห็นความรักและการสนับสนุนที่ผู้คนในความคิดเห็นที่มีต่อสาวๆของเรา ขอบคุณพวกคุณ รักจากประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ลำดับเหตุการณ์สุดมันระหว่างทางสู่ชัยชนะครั้งแรกของประเทศไทยในปารีส OMG วิภาวีสีทอง เป็นปีศาจในแมตช์นี้ คุณไม่สามารถนับคนไทยได้อย่างแท้จริง ยินดีด้วย ความรักและการสนับสนุนจากเพื่อนบ้านของคุณจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ไปเมืองไทย ดังนั้นภูมิใจในตัวคุณ คุณสมควรได้รับชัยชนะนี้ โปแลนด์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม นี่เป็นหนึ่งในผลงานที่ฉันชอบมาก ความคิดเห็นนี้มาจากไต้หวันนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เสียใจกับโปแลนด์แต่มีความสุขมากกับประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย พวกเขาเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ยากลำบาก ตอนนี้ไทยไม่ใช่ทีมที่อ่อนแอเหมือนเมื่อก่อน แต่เป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก ฉันดีใจที่พวกเขาชนะ เพราะฉันรักคนไทย คำทักทายจากตุรกี ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ทีมโปแลนด์ดูเหมือนหายใจไม่ออกระหว่างการแข่งขัน การป้องกันพื้นของทีมไทยนั้นสุดยอดมาก ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ประเทศไทยเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาใน VNL ที่พวกเขาแพ้โปแลนด์ พวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งนี้ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับไทยแลนด์ยินดีด้วย หวังว่าไทยกับญี่ปุ่นจะมีช่องไปโอลิมปิกนะ อันนี้คือความคิดเห็นมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ความคิดเห็นถัดไปก็มาจากประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน ขอแสดงความยินดีกับทุกคนในประเทศไทย ฉันกำลังดูมันถ่ายทอดสด การป้องกันและความเร็วของไทยแซงหน้าโปแลนด์เหนียวแน่นมาก ไปโอลิมปิกกับญี่ปุ่นกันเถอะ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ยินดีด้วยประเทศไทยเราทำได้แล้วจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ภูมิใจในตัวคุณประเทศไทย นี่เป็นแมตช์ที่น่าทึ่งมาก ฉันจะคอยเชียร์คุณต่อไปชโย ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย กอดจากบราซิล ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เรารู้ว่าโปแลนด์แข็งแกร่ง แต่พวกเขาก็สู้เพื่อคนไทยของเรา ขอบคุณโปแลนด์สำหรับเกมที่สนุกและน่าทึ่งนี้ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ช่างเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ยินดีด้วยคนไทยจากอิตาลี ความคิดเห็นถัดไปนะครับ อาจเป็นเรื่องยากสำหรับไทยที่เอาชนะโปแลนด์ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจ ไทยเป็นทีมที่มีศักยภาพและน่าจะได้ไปในโอลิมปิกอย่างแน่นอน ในฐานะที่ฉันเป็นคนตุรกี ฉันรักประเทศไทยและผู้คนในประเทศนี้ ความคิดเห็นถัดไปนะครับหนึ่งการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไทย ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ไทยป้องกันได้ดีมากในเกมนี้ ขุดแล้วก็ขุด พร้อมกับผสมผสานการโจมตีคุณภาพสูง พวกเขาพบวิธีที่เอาชนะผู้เล่นโปแลนด์ที่สูงกว่า หน้าตาข่ายได้ ออนพันทำได้ดีมาก และทำให้ทีมของเธอเล่นวอลเลย์บอลได้อย่างยอดเยี่ยม ยินดีด้วย ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ดีใจกับสาวๆมากๆ ยินดีด้วยจากบราซิล ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ในกีฬาวอลเลย์บอลความสูงไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด แต่ความสามารถส่วนบุคคลไม่ยอมแพ้ ชนะใจ ไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ด้วยการเอาชนะเจ้าภาพโปแลนด์ สุดยอดครับ ยินดีด้วยประเทศไทย ในสิ่งที่ดีสุดของคุณต่อไป ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ทีมนี้ถ่อมตัวขนาดไหนไม่เกี่ยวอะไรกับทีมชาติตุรกี ฉันหวังว่าประเทศไทยจะได้ไปโอลิมปิก ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนในประเทศไทย พวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่ไม่ใช้ความสูงเป็นข้ออ้าง ฉันชอบบรรยากาศที่สดใสของเมืองไทย และกำลังใจให้พวกเขา จากญี่ปุ่นที่จะได้ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปารีส ความคิดเห็นถัดไปนะครับสำหรับสาวไทยถ้าเล่นไม่พลาดหรือพลาดนิดหน่อยก็สามารถเอาชนะทีมชั้นนำได้ สู้ต่อไป ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ประเทศไทยทำให้หลายคนประหลาดใจ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย พวกคุณเล่นได้สุดยอดมาก รักจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เพื่อให้พวกเขาเห็นว่าในวอลเลย์บอลคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนตัวยักษ์หรือแต่ว่าการวางกลยุทธ์เกมและคุณภาพของผู้เล่นมากกว่าดีมากประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปนะครับ มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม เราสนับสนุนประเทศไทย เรารักความสามารถพิเศษ ความมุ่งมั่น และความสุขของผู้เล่นแต่ละคน จากบราซิล ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ในฐานะคนตุรกี ฉันอยากเห็นประเทศไทยในโอลิมปิกที่ปารีส 2024 ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันจินตนาการว่าพวกเขาจะไปรบเพราะความสูงต่างกัน แต่ทีมจากประเทศไทยนี้เป็นนักรบ ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคุณ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันเป็นแฟนบอลโปแลนด์ และระหว่างว่าพวกเขาจะชนะเรื่องนี้น่าหงุดหงิดจริงๆ แต่ก็ยินดีกับสาวไทยด้วย ยินดีด้วย ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ในกรณีของโปแลนด์และไทยมันมีความหมายมากๆ ความไม่พอใจนี้ทำให้โปแลนด์ต้องชนะการแข่งขันที่เหลือทั้งหมด จึงจะผ่านเข้ารอบโดยอัตโนมัติ สำหรับทีมชาติไทยก่อนแมตช์นี้พวกเขาไม่มีโอกาสติด 2 อันดับแรกอยู่แล้ว แต่ชัยชนะทำให้พวกเขามีโอกาสขึ้นสู่ 10 อันดับแรกของโลก ซึ่งถือเป็นอีกทางหนึ่งในการผ่านเข้ารอบ มันยังอีกยาวไกล แต่ตอนนี้เป็นไปได้มากขึ้น ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ยินดีด้วยพวกเขาเล่นเกมที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นกำลังใจให้ประเทศไทยมากเช่นเคย กอดจากบราซิล ความคิดเห็นถัดไปนะครับ มาจากบราซิลเช่นเดียวกัน ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยสำหรับชัยชนะอันงดงามนี้ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ แพ้นัดเดียวไม่ได้มีความหมายอะไร มีคำว่าอารมณ์เสีย สิ่งสำคัญที่คุณสามารถขึ้นไปอยู่อันดับ2อันดับแรกได้หรือไม่ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ไทยจะเป็นทีมเต็งในบราซิลเสมอ เรามีความสุขจากชัยชนะ สักวันหนึ่งฉันอยากจะรู้จักผู้คน วัฒนธรรม และอาหาร จากบราซิล ไทยแลนด์ที่ยอดเยี่ยม ชัยชนะที่สวยงาม เรารักคุณ จากบราซิล ความคิดเห็นถัดไปนะครับ นี่เป็นเพียงการพิสูจน์ว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่จะดีขึ้นมาก เพียงใด เพียงยินดีด้วยสำหรับชัยชนะจากบราซิล ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันรักประเทศไทย ทีมที่กล้าหาญนักสู้ ยินดีด้วยสาวๆ แมตช์ที่ยอดเยี่ยม คุณทำได้ดีมาก ความคิดเห็นถัดไปนะครับ หลังจากที่แคนาดาเอาชนะจีน ตอนนี้ทีมไทยก็เอาชนะโปแลนด์ ยินดีด้วยประเทศไทยช่างเป็นแมตช์ที่มหัศจรรย์จริงๆ จากอิตาลี ความคิดเห็นถัดไปนะครับ หากโอลิมปิกเป็นปัญหาทีมไทยจะฟื้นคืนชีพได้ แม้ว่าจะตายไปแล้ว และสามารถสร้างความประหลาดใจให้กับคู่แข่งอย่างอื่น ได้ไม่คาดคิด คุณจะต้องเตรียมพร้อมมากกว่าที่เคยกับทีมฟาร์อีสเทิร์นยินดีด้วยประเทศไทย สำหรับผมก็ได้รวบรวมความคิดเห็นนะครับ มาประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ